ไม่ใช่อยู่นี่มัน เดี๋ยวพักก่อน อดน อดนไปไหน ลักต่างนู้นนะ ฮะ โอ้ไม่เรา
อยู่ไป
ดูเนี่ย
ก็เราว่าเธอไปลักอะไรก็กองแกบ้าง
นะครับ
เรามีไม้จับกองทัพยังว่าเป็นลุงเนาะ
เรารักได้บ้างใครมั้ง
ข่าวท่านมียังไหม
โอ้
มีปะ
กาด้านครับเรา
มีนะ เอาเดี๋ยวเอาแสดงไม้จับไอ้ต่างนี้ให้ก่อนนี่
มัน
นี่ให้เลน่าก่อนให้เลน่าก่อน
นี่คือเราใช่ไหม
ครับผม
เอาเดี๋ยวให้น้องเขาอ่านหมายจับให้ฟังก่อนซึ่งเดี๋ยว
โอเคได้แล้ว
ตัว จริงอยู่ในรถนะ
เดี๋ยวผมจะได้มาจัดทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ฟังนะ
ฝนตก เดี๋ยวมันเปียกอยู่
ผมจะตามตำรวจตชดปัตตาลุงมาตามมาจากกองสร้างจังหวัดปัตตาลุง
ครับผม ครับ
ที่จ499/2567
ครับผม
ลงวันที่29พฤศจิกายน 2567
โอเค มาเนี่ยแต่ตัวเดี๋ยวเป๋า
โดยนายประจักษ์
ครับ
สุวรรณโจชวงคือเราใช่ไหม
ครับผม
คือโอม กระทำผิดซึ่งกระทำผิด หลักทรัพย์วงเล็บข่าวสารในเขตสถานโดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิด
ครับผม
หรือพาทรัพย์นั้นไป ตั้งแต่หลังวันที่29พฤศจิกามีตำรวจได้มาแสดงไม้มาจับไม้เรา มาจับเรามั่งยัง
เอาตามตามรถได้แล้วแต่เดี๋ยว
ยัง
ไม้ที่นะซึ่งเดี๋ยวก็เรา นำตัวไปควบคุมตามบันทึก
เดี๋ยวตรงชอบพ่อโกงจะง่ายนะถึงเป็นพื้นที่ที่ว่ารับผิดชอบแล้วก็
ถูกย้าย
เขาจะมีข้อมูลตรงนี้นะแต่เราเบื้องต้นเรารับเป็นบุคคลตามหมายจับนี้เนาะผม
ครับผมครับ
นะถึง
คือต้องจับไหมตามไม่จับ
ไม่ครับ
ไม่นะ
ที่เราลักก็คือตรงตามหมายจับคือเขาท่านใช่ไหม
ครับผม
โอเคนะเดี๋ยวใต้รูปสักรูปก่อนนะ
ผมแบบไม่
เบอร์อาการนั่นเบอร์นี่
ไอ้วิโรเลย
เป็นลมพอเจอตำรวจเราเป็นลมปันเบอร์ ฮะ หายใจเข้าลึกลง เดี๋ยวเป็นเรื่องนะผมนะ ว่าเจ้าไม่อยากฟื้น ผมเดี๋ยวเอาเกาด้านไปทำได้ไหมนะ
ครับ
เอาเกาด้านไปทำได้ เอาไปใกล้หรือเอาไปกิน
โอ้มากินเนี่ย
เอามากิน
มันทำลำบากกันดีอยู่
เป็นรอบเอาวันนั้น
ไม่ชอบเดียวเนี่ย
รอบใหญ่ไหมกิโลได้รอบนั้น
ชอบที่บอลเลยเนี่ย
รอบที่บอลลูแบกไปวันนั้นว่ากี่เอารถกันนี้ไป
มาเอาอะไรกันเนี่ย
เอารถกันนี้ตุกไป
ครับผม
เอาได้ไม่ได้เอาไปใกล้ได้ใกล้นะ
ไม่ครับ
ถึงอย่างอยู่เลยไหมครับท่าน
กินไม่ได้ครับ
กินมาเดียว
ครับผม
โอ้กินวันต่อไหนอ่ะ
ก็
วันรอบ ไม่ถึงไงนะ
ไม่ได้ครับ
โอมอยู่แค่ทีนี้
อยู่คนเดียว
มีอะไรไม่มีเหรอ
ไม่มี
มันเคยต้องจับมึงไหวคดีเลย
ต้องจับไก่ดีครับ
คดียานะ แต่คดีนี้คือหลักทรัพย์หลักข่าวสารเนาะ
ครับผม
ไม่ปื้อเรา
ไม่ได้เป็นลมถอดเสื้อไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเป็นลมไหมนะ
ครับผม
เว่งหน้าอย่างมันปื้อ
ไม่รู้มันเป็นลมแล้ว
ผมบอกไม่ได้นอนที่ไหนขึ้น
มันอย่างเนื้อนี่ เอาถอดเสื้อมา
ไม่ต้อง
เอาวันลงหัวแล้วนะ
ครับผม
เจ้าหน้าที่ปิดไฟปิดพัดลมให้ในบ้านนะ
ครับผม
ถอดปลั๊กไฟออกเลยเดี๋ยวไม่ได้เพื่อแบบไฟลัดวงจรนะ
ครับผม
นี่เจ้าหน้าที่ปิดตู้ไว้เร็วนะบ้านนะ
ครับ
นะไม่มีใครเข้าไปยุ่งไม่มีใครเข้าเลยนะ
ทีนี้ตัวรับกับเป่าตังผม
จะปิ้นมีขาเรา เอาได้ของเจ้าได้ด้วย
โอ้ ตัวเกียร์รถอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ไม่มี
เอาไปเยอะ
ไม่
วันนี้มาเลยมาเยอะนะ
ไป
ไอ้เดี๋ยวครับไปเยอะรถ
อ๋อก็มีการเก็บไว้ที่ตัวเองเลย
มีได้บ้างไหมเด็กก็มีกา
เอาหลัง
เอาหลังหน้าหลังหน้าหลังหน้า
ไหมมันตำรวจเป็นลมเลย
ไม่เมาไว้เลย
เมา
เอ็นบีเอ็มเป็นลมเลย
เมาหัว
ถือว่าเจ้าว่าตื่นได้พอสิ่งดีๆนะ
เมา ผมเลย
ไม่นอนดีด้วยนอนดีโปตำรวจ
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
นอนวันดีๆอยู่เรียบกันดี
ควันว่าตำรวจมาไม่ว่าเจ้าในคืนหนึ่งคืนมั้ง ว่าเจ้าตื่นมา
ไม่ให้น้ำมันไกลทุกนู้นเลยเมื่อไหร่ไกลทุกตี
ได้
ยิกดิ
ไม่
เอาไปลุกขึ้น
ไป ไอ้น้ำมันไกลทุกเลย
เราจะรอปัจจุบันครับ
บ้าใช่ไหม
ติดตามจับกุมบุคคลตามไม่จับครับ ของศาลจังหวัดพัทลุงครับนำส่งโซ่พ่อโขกจะง่ายครับในคดีลักทรัพย์ ข่าวสารกับเอาข่าวสาร
บ้านที่ลงกับในบ้านเราตรงนี้
เก่ง
เปิดได้แรงๆนิด เจ้าครับ เจอหน้าทราบคนนี้ซ่องคนนู้นครับเป็นลมเลยครับ
วิ่ง
นับหนึ่งก่อนครับ เจ้า